นี่นะครับสภาพหมายวันนี้นะ ประตูดำยังไม่เปิดน้ำนะครับนะ ก็ มีปลาซักเกอร์เป็นจำนวนมากนะครับ ขึ้นเต็มหลังประตูดำนะครับ ส่วนปลาสวายนะครับ คิดว่าจะล่องมานู่นแหละ หลังจากที่เขาเปิดประตูหรือไม่ก็สูบน้ำออกนะ แต่ตอนนี้ยัง นะครับ นิ่งๆนะครับ น้ำไม่เดินคิดว่าปลาก็น่าจะกินยากนะวันนี้นะ เดี๋ยวโยนอีกสักไม้สองไม้นะครับนะ ไม่มีอาการค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับ หมายสวยนะครับผม ใครมาก็ฝากดูแลด้วยนะครับ เรื่องความสะอาดเนาะ ก็ฉี่ก็ไปฉี่นู่นนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามาฉี่ตรงเนี้ยนะครับ เหม็นโคตรเลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ ไม่ใช่ที่ให้คนนะครับเนาะ ก็คนก็ไปฉี่หลบๆเอานะครับนะ เหม็นมาก